โอ้โห รายการนี้นี่หายไป เป็นชาติแล้วมั้งฮะ กับรายการเปิดการ์ดโตะโอ้โห ไม่ได้พูดชื่อนี้มาแบบนานมากนะครับผม โอ้โห คลิปล่าสุดนี่คือแบบ กี่เดือนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว โอเคช่างมันไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้เรากลับมาแล้วนะผม และ เราจะมาเปิดกล่องเทพ กล่องนี้เลยครับผม นี่ให้ดูครับผม ซึ่งกล่องนี้ผมมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับผมก็คือ ปกติไอ้กล่องที่ผมเคยเปิดไปเนี่ยจะมีการ์ดประมาณ 32 นะครับผม และ 1 กล่องเนี่ยจะการันตี 1 UR 1 CP แค่นั้นเลยครับผม ถ้าได้มากกว่านั้นก็คือโชคดีแล้วนะครับผม ซึ่งแต่ว่ากล่องเนี้ย มันมีแค่ 18 ซองเท่านั้นนะครับผม และ ผมไม่รู้ว่าเขาการันตีอะไรบ้าง แต่เท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยเขาการันตี 2 UR แล้วก็ 2 MR นะครับผม MR คืออะไร MR ก็คือการ์ดที่สามารถต่อกันเป็นรูปได้แบบนี้เลยครับผมนี่ แล้วมันจะมีการ์ดแบบใหม่ด้วยเป็นการ์ดแบบ HR ครับผม HR ก็คือการ์ดที่เป็นแนวสามมิติไอ้แบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยคือ HR นะครับผม ซึ่ง และ สิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือกล่องนี้ครับผมขั้นต่ำเนี่ยจะเป็น SR ซึ่งถ้าเป็นกล่องแบบปกติเนี่ยมันจะ เป็นแบบR 3ใบแรกใช่ป่ะแล้วก็ใบลุ้นเนี่ยมันจะเป็น SR ขึ้นไปแต่ว่าอันเนี้ย SR เป็นอย่างต่ำ3ใบแรกจะเป็น SR และใบที่4เนี่ยจะเป็น SSR ขึ้นไปด้วยโว้โหเดือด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 โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมไปเริ่มเปิดเลยดีกว่าซึ่งคลิปนี้กูจะเปิดแม่งให้หมดเลยไม่ต้องแบ่งแยก EP แล้วกูขี้เกียจไปลุยกันเลยโอ้ชิบหายกล่องแม่งโคตรใหญ่เลยแม่งเต็มเฟรมกูหมดแล้วเนี่ย โอเคเปิดมานะผมนี่ ซึ่งตัวซองครับผม นี่โอ้โหแม่งแพ็คมาดีแล้วเนี่ยคือมันจะแบบเป็นแนวแบบห่อกระดาษมาก่อนแล้วก็แบบจะมีซองพลาสติกอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้คือผม spoil กันเลยนะว่าเพราะว่าผมแอบเปิดไปก่อนแล้วหนึ่งซองเพราะว่า คือกูลืมว่ากูจะมาอัดคลิปก็เลยแบบเผลอหลวมตัวไปนิดนึงนะผมเนี่ยซึ่งซองจะเป็นอย่างนี้ซึ่งกูฉีกไปแล้วเนี่ยนี่ครับผมขั้นต่ำจะเป็น SR แบบนี้เลยนะผมซึ่งตัวนี้เป็นอีโนะนะเปิดมาซาโทริครับผมจ้าเอ๋อุ้ย โทษทีข้ามตอน นี่ครับผมอันนี้เป็นซึนาเดะนะหุ้ยซึ่งสวยมากเลยนะ แล้วก็ใบนี้ผมเป็นอิทาจิ ซึ่งใบนี้เท่มากครับผมเป็นร่างสัมภเวสีนะผมว่าโคตรสวยเลย แล้วใบสุดท้ายผมก็จะเป็น ใบสะสมแต้มอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถสะสมไปแลกของรางวัลได้นะผมซึ่ง กูจะไปแลกที่ไหนก่อนอื่น <laughs> แล้วอีกอย่างคือมันจะมีของแถมมาให้ด้วยนะผมนี่เป็น แหวนนะคือซึ่งมันจะสุ่มนะของแถมมาอุ้ย มันจะสุ่มแบบเป็นแบบแหวนบ้างคู่ในบ้างดาวกระจายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งมันจะมีสะสมแต้มใบหนึ่งที่มันจะได้ ตัวของรางวัลนี้ไปอันนี้มันจะกรณีสำหรับแบบพวกร้านค้าขายทีละซองอ่ะแล้วถ้าใครเปิดได้ใบที่มันจะได้ของรางวัลก็เอาไปได้กับแม่ค้าไปได้นะโอเค มา ซองไหนก่อนดีนี่ก่อนแล้วกันนะผมมาโหกูตื่นเต้นไม่ได้ทำรายการนี้ซะนานเลยนะเนี่ย เปิดมาโอ้เปิดสวยซึ่งก็ไม่สวยมันก็ขาดอยู่นิดนึงแต่ไม่เป็นไร มาเปิดประเดิมกันเลยครับผม มาดูกันสิว่าใบแรกที่จะได้เป็นจ้าเออ้าวเดี๋ยวซองเมื่อกี้ก็อีโนะซองนี้ก็อีโนะอีกแล้วเหรอ ใบต่อมาผมนี่อูซาอีอ้าวมาทั้งมีทั้งผัวเลยอะผมเฮ้ยแต่ซาอีเราไม่ค่อยออกนะเดี๋ยวเรากูขอจัดกล้องนิดนึงนะ โอเค คือเราเคยออกแต่แบบลิขสิทธิ์แต่ไอ้กล่องที่มันเป็นยี่ห้อเนี้ยเราไม่เคยได้ซาอีเลยนะอ๋อถือว่าดีอยู่และใบต่อมา SR เดอีดาร่าครับผมโอเคคุยใบนี้เท่อยู่นะ และใบลุ้น SSR เป็นใครเนี่ย คิซาเมะ อยู่แล้วล่ะ โอเคเป็นคิซาเมะผมซึ่งก็ คือกล่องนี้แล้วเราก็ได้อิทจิเป็นคู่หูเขาแล้วนะเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย <laughs> และพอสุดท้ายก็ไอ้นี่อีกแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มจากซองเลยดีกว่าจากแพ็คนะเรานี่แล้วกันนะ มา ปึ๊บโอเคซึ่งเปิดไม่สวยด้วย ปั๊บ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  จะเอ้ยติด <laughs> โอ้ยติดอะไรนักหนาเนี่ย ไอ้มันอะไรของมันเนี่ย ชืบโอเคเป็นฮาคู่ครับผมเว้ยมานี่สวย แล้วก็ใบเอ้ยอย่าเพิ่ง spoil เอ้ยการ์ดมันชอบติดกันอะเว้ยคุชินะโอเคเฮ้ยตัวนี้เราก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ ดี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  และเฮ้ยมันจะ spoil กูอยู่เรื่อยเลย อ่ะโว้นารูโตะโอเคได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผมโอเคเฮ้ยนารูโตะใบนี้สวยอยู่ครับผม โอ้พี่โตะเราอย่างเท่และใบลุ้น เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนซากุระทำไมมันเป็นการ์ดแนวนอนวะ เฮ้ยอย่าบอกนะ อุ้ยไอ้เหี้ย SSP ไอ้เหี้ยเดี๋ยว คือบอกก่อนเลยนะว่า SSP กับ SP ไม่ได้การันตีนะเว้ย เฮ้ย และประเด็นคือ SSP อ่ะจะเป็นการที่น่าจะหายากแทบจะที่สุดละมึง เฮ้ย ได้ได้ไงวะเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวกูเปิดตรงนี้แล้วกันนะเฮ้ยเฮียมันเป็นการ์ด SSP จริงเหรอวะกูไม่ได้ตาฝาดเนี่ย SSP ของจริงเฮ้ย ซึ่งมันคืออะไรวะเนี่ย โอ้โหตุ้มตู้มาเลยนะ ว้าว เฮียเป็น SSP ครับผมเป็นแบบรวมแก๊งสาวๆจากเรื่องเลยนะฮะว้าวแล้วกูจะเอาไปตัวของแฟมดีไหมเนี่ย คือกูจะเอาไว้หน้าไหนดีไม่ได้คือมันแบบเป็นสี่ตัวรวมกันไปเลยอะ อ๋อโอเคโอเคถือว่าดวงดีมากได้ SSP นะ อ๋อสวยผมสวยมากสวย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  นี่เป็นชุดแบบที่ชายหาดนะว่ากลมๆมาเลยครับผมตุ้มๆมาเลยนะอ๋อซึ่งมาสุดท้ายก็อันนี้ นี่เดี๋ยวไม่ดู อ๋อความสวยของมันนะฮะนี่มันสวยมากเลยนะ SSP เนี่ย อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดมาก็ตึงเลยว่ะเฮ้ยนี่กูไม่ได้เตรียมนะไอ้สักกูพูดจริงๆนี่คือดวงจริงๆเลยนะฮะ อ๋อโอ้โหแล้วคือมึงเปิดมาตึงตั้งแต่ซองแรกๆนี่กูกล่อยเลยนะ EP เนี้ยอ้าวขาดอีกแล้วไอ้เวรเอ้ย อ่ะ มาดูกันสิว่ามันจะเป็นตัวอะไรต่อนะครับผม จะเอโอบิโตะตอนเด็กโอเคไม่ค่อยออกเหมือนกันนะโอบิโตะเราเฮ้ยทำไมการ์ดมันดูจะเต็มเฟรมไปหน่อยไหมเดี๋ยวกู เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเห็นชัดกว่าไหมมันไม่ได้ใกล้เฟรมเกินไปอะ โอบิโตะแล้วก็ใครอ่ะโอ้โหอิโนะเฮ้ยเดี๋ยวอิโนะนี่มึงจะ3ซองติดไม่ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวใครต่อมาวู้รุ่น2ผมโทบิรามะโอเค สวยอยู่นะใบนี้สวยมากและใบ HR โอเค HR ออกแล้วนะครับผม HR ใบนี้ได้แก่โอ้ซุยเงสึครับผมโอ้ยสวย โอ้โหสวยมากอ่ะใบนี้อันนี้ผมชอบจริงครับผม คือซุยเงสึเนี่ยผมชอบตัวละครมันอยู่แล้วในเรื่องอ่ะซึ่งมันการอย่างนี้มันสวยมากเนี่ยผมเห็นไหมจะเป็นแนวสามมิติแบบชัดเจนมากเลยนะเนี่ย โอ้โหแบบ ยิ่งสวยผมชอบนะนี่ไงใบนี้แหละคือใบที่เราจะได้ตัวของรางวัลเป็นแหวนอะไรพวกเนี้ยโอเคซึ่งช่างแม่งมันไร้ค่า <laughs> นี่ผมใบแบบผิวกราฟมันก็จะไม่เหมือนเพื่อนนะผมชอบมากเลยนะ HR เนี่ยโอ้ส่วนหนังสือใบนี้สวยมากครับผมโอเคชอบโอเค เดี๋ยวเราสุ่มจากกองเลยดีกว่านะเอาเป็นนี่โอเค อันนี้เราเปิดเอ้ยเราเปิดสวยเปิดสวยแบบนี้เนี่ยแปลว่ามันก็ต้องได้การ์ดแบบ SSP อีกใบหนึ่งไป <laughs> เกินไปเกินไปไอ้เหี้ยพอละ <laughs> เกินไป SSP 2ใบในกล่องเดียวมันก็เกินไปโอเคคุชินะอีกแล้วเหรอ ไอ้เวรเอ้ยคิมิมาโร่ <laughs> แต่ละตัว อ่ะเอาโอ้รุ่น2เฮ้ยมึงจะมาซ้ำกันอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย อ่ะแล้วใบ SSR ของซึ่งอ่ะโอ้โหโอ้ โห โหเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเกลืออย่างนี้ตั้งแต่แรกไม่ได้นะเฮ้ย ไอชิบหายคือ SSR ซ้ำนี่มันคืออะไรวะ เฮ้ย โอเคช่างมันไม่เป็นไร อะไรจะซ้ำก็ได้แต่ขออย่างเดียวว่าพวก UR HR อย่าซ้ำเลยครับผม SSR มันยังพอให้อภัยได้เพราะว่าขั้นต่ำมันคือ SSR ไง โอเคโจจินะฮะ ใบต่อมานารูโตะโอเค โอ้ยฮู SHR นะแต่มันกลับหัวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นเพิ่งใจเย็นเพิ่งมึงจับอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยโอเคน่าจะเป็น HR แล้วทรงนี้นะฮะ ซึ่ง HR มันก็คือโอ้ซากุระนะผมโอเค ใบนี้ก็โอเคผมนี่เหมือนมี stand อยู่ข้างหลังนะ <laughs> โอเคโอเคโอเค HR สวยอยู่โอเค มาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ มา ชึบโอ้ยเปิดสวยอยู่ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวว่ามันจะสวยหรือไม่สวยมันก็เกลือเหมือนเดิม เฮ้ยไม่เป็นไรคือกูเชื่อว่าก่อนนี้กูต้องไม่เกลือนะเว้ยคือกูสายได้การ์ดสวยๆมาหลายใบเหมือนกันนะ จ้าเอ๋ครับผมฮินาตะโอเคเป็นตัวละครที่ผมชอบอยู่ครับผม art สวยด้วยและล็อกลีโอเค เฮ้ยอันนี้ art ดีเท่ และเอ้ย ป้าซึนาเดะโอเคซ้ำไม่เป็นไร และใบต่อมา UR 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 แต่หูแบบนี้เทมาริ ซึ่งเอาจริงๆ UR มันสวยมากเลยนะ เนี่ยดูดิ เชี่ยมันสวยมากเลยนะ UR แบบตัวท้องให้สวยอะแต่ประเด็นคือ แน่ตัวอะไรไม่ได้มึงได้ไอเทมาริเนี่ยนะ คือมึงให้ตัวอื่นมาก็ได้แบบทีม7เอิร์ดนารูโตะอิทาจิล็อกลีก็ยังดีนะแต่แบบ ก็โอเคอย่างนั้นก็ผมชอบเทมาริอยู่นะแต่ก็แบบมันควรจะได้ตัวที่มันแบบ หลักกว่านี้นิดนึงอะ เฮ้ย คือกูเชื่อว่าก่อนนี้กูต้องไม่เกลือนะเว้ยไอชิบหายซึ่งถามว่าเกลือมันก็เกลือไหมมันก็ไม่เกลือมันก็ SSP แต่แบบ การ์ดอันอื่นมันช่วงมันต้องดีกว่านี้ผมต้องการให้มันดีกว่านี้เฮ้ยคิบะโอเค ไอเทอยู่อาร์ในเทอยู่ครับผมนะคิมิมาโร่เอาเดี๋ยวการ์ดมันติดเดี๋ยวก่อนนะ ฟับนารูโตะครับผมนารูโตะนี้มันได้บ่อยเหมือนกันนะเนี่ย คิมิมาโร่โอเคและใบลุ้นได้แก่ SSR คาบุโตะแน่นอน เฮ้ย ถึงจะเป็น art ที่เราไม่เคยได้นะฮะแต่ว่าก็ มันก็คือคาบุโตะซึ่งเอาจริงไหม เดี๋ยวกูหาก่อนเนี่ยเปรียบเทียบกันเลยนะ SR เนี่ยสวยกว่า SSR อีกคือแค่ pose มันก็สวยกว่าแล้วอ่ะ นี่มึง SSR เก๊แน่ๆเลยเนี่ย เราเหลือกี่ซองวะเนี่ย เราเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ซองนี้เราเปิดมาครึ่งทางแล้วนะฮะ ซึ่ง มันก็เริ่มเห็นรางความเกลือแล้วนะผมถึงแม้จะได้ SSP ก็ตามนะแต่แบบให้การ์ดปกติมึงช่วยดีๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย โอ้โหขาดตั้งแต่แรกโอ้ทุเล่แบบเละแบบเละด้วยนะ มาปั๊บปั๊บกูเชื่อว่ามันต้องไม่เกลือกูเชื่อว่ามันต้องไม่เกลือโอบิโตอีกแล้วไปต่อมาคิมิมาโร่อันนี้มันใบเกลือเหมือนกันนะเนี่ยออกบอลเหมือนกันนะเนี่ย และใบ ลุ้นโอ้ยซากุระโอเคโอ้ยใบนี้สวยอะผมสวยอยู่ใบนี้เราไม่เคยได้ด้วยนะแล้วใบลุ้นได้แก่ SSR เหรอ SSR ใครอะ ใคร SSR อุ้ยไม่คุ้นเลยอะ ใครวะเนี่ย อินดราเหรอ ใช่ครับผม อินดราโอ้โห มากันแบบรุ่นปู่ๆเลยครับผม รุ่นแบบโอ้โห แม่เจ้ารุ่นโคตรเง่าสักหลาดเลย <laughs> โอเคโอเค ถึงแม้จะ โอเค เป็นตัวละครที่เราแบบเราแทบจะไม่เคยได้ไอ้พวกรุ่นนี้มาเลยนะ โอเค ถือว่าดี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 โอเค เดี๋ยวเราสุ่มจากนี่แล้วกันใต้สุดมาเลย โอ้โห คุณต้องค่อยๆฉีกนะไม่งั้นมันขาดแบบเละเทะเลยนะเนี่ย มา ฟ้าอาจารย์อิรุกะ โอเคเราไม่ค่อยได้อาจารย์อิรุกะเลยนะ ใบต่อมาล็อกลีอาซ้ำนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil กู เฮ้ยโอบิโตะอา ซ้ำ และใบลุ้น อะไรอะ อะไรเออ MR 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 เป็นการะนะผม โอเค โอเค ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ต่อกันเป็นรูปได้นะผมเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะผมซึ่งการะเราจะอยู่ตรง ข้างล่างนี้นะผมโอเคโอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งโดนกล้องโดนกล้องโทษที ซึ่งมันก็จะมีความแบบมินิมอลแบบนี้เลยนะผมพูดแต่ texture การ์ดแม่งดีมากเลยนะเนี่ย คือตัวการ์ดมันจะเป็นแบบ texture แบบนึงแล้วก็ background มันจะเป็น texture แบบนึงนะผมว้าคือมันก็จะไม่ได้เท่ด้วยตัวของมันเอง แต่ว่ามันจะแบบ มันจะต่อกันเป็นรูปได้แล้วมันก็เท่ในแบบของมันนะฮะโอเคโอเคโอเค มา ใกล้จะจบแล้วนะผม ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยแต่มึงควรจะได้นารูโตะมากกว่านี้หรือเปล่าเพื่อน คือกูไม่ได้ SR มึงใบเดียวเองนะเพื่อนอย่างว่ากูขอแบบ SSR สักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือ HR ก็ได้ไม่ว่ากันนะฮะอู้โคนันโอเค อุ้ยนี่เป็นแสงอุตสาหแบบรุ่นแรกด้วยนะเนี่ยโอเคใบต่อมาอาจารย์อิรุกะซ้ำไปแล้วนะฮะ และไอ้กูกลัวมันแบบโอ้โหโว้โหใจเย็นเพื่อนอาจารย์มึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยคือทุกสิ่งมันก็เอาไปทีนึงแล้วนี่อาจารย์มึงยังมาซ้ำตอกหน้ากูอีกหนึ่งใบเหรอวะเนี่ย อ่ะอุ้ย HR นะผม HR มันจะเป็นใครกันเนาะ HR HR สีส้มเฮ้ยเฮ้ยนารูโตะนารูโตะใช่ไหมนารูโตะใช่ไหมนารูโตะนารูโตะเย้ ว้าวเป็นนารูโตะครับผมโอ้โหนี่สวยมากเลยนะเนี่ย อ๋อเป็นนารูโตะครับผมแบบโอ้โหยืนแบบโพสท่าเท่นึกว่าไอรอนแมน <laughs> โอเคดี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 หุย art เท่มากครับผมอันนี้ อ๋อซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เราได้ HR แค่2ใบเองนะตั้งแต่เราเปิดมาเนี่ยเฮ้ยแปลว่า ถ้าแบบ rate มันมีจริงนะ ไอซองที่เหลือเนี่ยมันควรจะต้อง HR รัวๆแล้วล่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเคแต่ไม่เป็นไรได้นารูโตะเท่ๆมาอีกหนึ่งใบก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะ ใบนี้เรา เฮ้ย เราเปิดสวย ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะช่างแม่ง จะเออีโนอีกแล้ว ไอเวเนย เอิบฮาคุซ้ำและอู้รุ่นหนึ่งโอเค ไม่ซ้ำนะผมดีแล้วดีแล้ว และไป เฮ้ย UR อีกแล้วเหรอ โอ้ UR UR ใครอะมันจะเป็นใคร UR อย่างนี้อีโนะเหรอ ใช่ครับผมอีโนะครับผม โอเค ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมก็ค่อนข้างชอบแล้วกัน เพราะว่ามันก็สวยในแบบของมันนะ ซึ่ง art นี้ก็จริงๆผมว่าเขาควรเลือก pose ที่มันดีกว่านี้ <laughs> pose นี้มันดูแบบมันดูไม่สมกับการเป็น UR แต่เอฟเฟกต์มันสวยอะแต่ก็ อย่างน้อยก็เป็น UR แล้วโอเคโอเค เป็น UR ที่เอาจริงกูได้ HR Naruto นี่กูดีใจมากกว่านี้อีกอะ <laughs> โอ้อันนี้เละแบบเละเลยนะฮะจะเอฮาคุ ไปต่อมาอึบอึบอึบซาอีซัม อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน โยยามาโตะโอเคเราไม่เคยได้เหมือนกันนะ อันนี้น่าจะ MR แล้วไหมเนี่ย MR แล้วเนี่ยแง่ๆเลยเนี่ย โอเค ซึ่งมันกลับหัวด้วยนะฮะ MR ฮะ จะได้เป็นใครกัน เออทำไมมัน M อ๋อ อันนี้มันอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย MR ครับผม ได้เป็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ มินาโตะครับผม โอเค ซึ่งมินาโตะมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ที่ตรงนี้กับกาละเออเนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วมินาโตะอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้ากูจะได้นะ กูคงจะได้ซากุระกับ ซาสึเกะแล้วมึง ถ้ากูจะได้เปิดกล่องต่อไปเนี่ย ซึ่ง art ก็สวยในแบบของมันนะ ผมแบบเป็นความเท่ๆนะ โอเค ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย MR ก็ออกไป2แล้ว UR ออกไป2แล้ว แล้วก็ SSP ออกไปแล้วนะผม ซึ่งตอนนี้เราก็ ตุน HR ไปก็แล้วกันนะ มันคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเหรอมึง เฮ้ยเวนเอ้ย แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ รอบนี้เราเปิดออกมา แต่ซองแม่งกลับหัวว่ะ เฮ้ยปกติถ้าเปิดมาซองมันจะแบบขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ แต่อันนี้ซองมันกลับหัวฮะ เฮ้ย เอาละ กูว่าอันนี้มันต้องมีอะไรดีๆแน่เลยที่กูเปิดตูดให้ด้วยอะ ซองเนี้ยมันต้องมีอะไรพิเศษพิศวงอย่างแน่นอน เปิดมาอาจารย์อิรุกะอีกแล้ว และโอ้โห อาจารย์นี่คือมึงใบเกลือเหมือนกันนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอีโนอีกแล้ว <laughs> ไอเวนเอ้ยและโอ้ก็แค่ SSR นี่หว่า <laughs> ไอชิบหายกูสาบิวตั้งยิ่งใหญ่ก็แค่ SSR และเป็นวูเดอิดาระวู วูไอเหี้ยหุยอันนี้สวย เฮ้ยอันนี้ชมจริงๆวูอาสวยมากอะมึงดู โอ้โห คือเอาจริงกูไม่แคร์เว้ยมันจะเป็นแบบ SR SSR หรืออะไรพวกนี้กูขอแค่แบบมันออกมาเท่และเป็นตัวละครที่ผมชอบโดยจะแจ่มเลยนะผมซึ่งเดอีดักเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยฮะ ซึ่ง art มันดีมาก pose ก็ดีเอฟเฟกต์สวยมากครับผมชอบมากครับใบนี้โอเค ถือว่าแหลมเลยนะฮะ เหลืออีก3ซอง เปิดซองไหนก่อนดี ซองไหนก็เหมือนกันแหละกูเอาซองกลางก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มาซองกลางผู้ถูกเลือกนะฮะ เปิดมาอีโนอีกแล้ว <laughs> อีโนมึงได้บ่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ คุชินะซ้ำ แล้วก็โอ้โห ไอชิบหายไอทำไมการเบิ้ลมาบ่อยจังวะเฮ้ยทำไมมึงมาเบิ้ลชิบหายเลยเนี่ย อารับใบรู้นะผม HR อีกแล้วนะฮะ HR HR ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยเฮ้ยซาสึเกะเหรอซาสึเกะแล้วทรงนี้ ซาสึเกะอ่ะโอ้โหไอ้เชี่ยสวย โอ้อาสวยมากครับผมนี่คุณดู อ๋อโคตรเท่ โหพันรักษานี่คือแบบเอฟเฟกต์คือสวยแจ่มมากเลยนะฮะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเชื่อนี่กูได้ทีม7ครบเลยนะเนี่ยโอ้ โหที่วางเรียงกันนี่สวยมากเลยนะเนี่ยดูดิโอ้นี่กูได้ทีม7ครบแก๊งเลยนะเนี่ยโอ้โหโคตรแหลมเลยนะฮะ มาเหลืออีก2ซองสุดท้ายนะผมซึ่งก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะเพราะว่า การ์ดพีมันออกไปช่วงต้นแล้วนะผม ไอ้ซองสุดท้ายเราน่าจะแบบกร่อยปิดคลิปเลยนะแบบจืดสนิทเลยอะ จะเอซาอิ ไปต่อมา เอิบคิบิมาโร่ และ เดี๋ยวก่อนนะกูว่าไม่น่าใช่นะการ์ดเบิ้ลมึงมาบ่อยชิปหายเลย อะไรวะเนี่ยนี่มันกล่องมหันตภัยหรือไงวะ อ่ะและโอ้ HR อีกแล้วเหรอ โอเค HR นะผมวิแต่เอฟเฟกต์เท่มากอะเอฟเฟกต์เท่มากอะจริงๆเอฟเฟกต์อย่างสวยอะใครวะเนี่ย รุ่นหนึ่งเหรอ ใช่ครับผมรุ่นหนึ่งนะผมโอ้โห ไอ้เหี้ยสวยนะแต่ทำไมหน้าตามันดูเหมือนเมากัญชามันแปลกๆอะเอฟเฟกต์มันโคตรสวยเลยแต่ทำไมหน้าตามันแบบ <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็น HR ที่เราได้ก็ไปซ้ำนะผมก็คือดีแล้ว มา ซองสุดท้าย มันควรจะได้อะไรที่ เอาจริงกูก็ไม่ต้องคาดหวังแล้วนะฮะเพราะว่ามันก็จะแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ รอบนี้การ์ดมัน กลับหลังว่ะ เฮ้ยคุณ มันมาอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง ซึ่ง มันก็ไม่ได้หมายความว่าอะไรหรอกเขาก็น่าจะแบบแพ็คมารีบนะฮะอาจจะแบบ ลืมกับการ์ดมั้ง โจจินะฮะโฮจิระยะเฮ้ยใบนี้เรายังไม่เคยได้เฮ้ยโอเคดีดีดีและ อ้าว ใบหนึ่งอ๋อ <laughs> ไอชิบหายไม่ให้กูลุ้นเลยก็มาเป็นโจจินะผมซึ่งอานี่เท่นะเนี่ยโอเคแต่ก็ นั่นแหละปิดกันแบบอย่างนี้เลยนะฮะก็ถามว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือครับผมมันก็ได้นารูโตะมาเท่ๆอยู่แล้วก็ได้ SSP ด้วยเนี่ยแค่นี้ก็การันตีแล้วว่าไม่เกลือเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าการ์ดที่ผมชอบเนี่ยจะมีใบไหนบ้างนะฮะซึ่งนี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่ผมชอบใน EP นี้เลยนะครับผม3ใบแรกครับผมก็แน่นอนนะครับผมจะเป็น HR Team 7 เลยนะฮะเสียดายขาดคากาชิไปใบหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่เราได้แบบว่าโอ้โหเท่ๆเลยทั้งนั้นนะครับผมวางเรียงกันนี่คือสวยมากนะฮะ และใบต่อมาครับผมนี้เป็นนารูโตะนะครับผมซึ่ง pose มันเท่แล้วก็เอฟเฟกต์มันโอเคเลยครับผมก็เลยแบบชอบมากครับผมใบนี้คือแค่เป็นนารูโตะผมก็ชอบแล้วนะฮะ ใบต่อมาครับผมแน่นอนครับผม SSP ครับผมซึ่งเป็นการ์ดที่หายากเกือบจะ ที่สุดแล้วมึงถ้าที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีอีกใบหนึ่งก็คือจะเป็นการ์ดแบบ XR ซึ่ง XR คืออันนี้ครับผมโฟกัสไหมเนี่ยโฟกัสไหมเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยแม่งแรงกว่า SSP อีกนะผมซึ่ง <laughs> ถ้ากูได้นี่คือกูหลุดโลกไปแล้วนะฮะ คือแค่เนี้ย มึงก็หลุดโลกพอแล้วเพื่อน <laughs> โอเค SSP ครับแน่นอนครับผมสวยมากเข้าใบนี้และ ใบต่อมาก็จะเป็นฮินาตะนะผมซึ่ง pose มันสวยครับผมแล้วก็ฮินาตะที่แบบเป็นตัวละครที่ผมชอบมากอยู่แล้วครับผมแล้วผมก็แบบมันสวยดีครับผมเอฟเฟกต์ภาพ pose นะ ใบต่อมาครับผมก็ เป็นอิโดะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์มันสวยอะแบบท่า pose แบบเขียวๆแบบนี้สวยมากครับผมและคุชินะครับผม คือเอฟเฟกต์มันก็อาจจะไม่ได้เวอร์ว่างมากแต่ว่าผมชอบตัวละครนะแล้วก็เอฟเฟกต์มันก็แบบดูดีอะโอเคและใบต่อมาครับผมเป็น UR เทมรินะถึงแม้มันอาจจะเสียดายที่ผมแบบได้เป็นตัวเทมรินะแต่ว่าก็แบบมันก็สวยอะในแบบของมันนะผมนี่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ต่อมาครับผมเป็นรุ่น2ครับผมซึ่งรุ่น2เนี่ยแบบโอ้โหการ์ดแม่งสวยมากครับผม SR นี่ผมว่าถ้าจะเป็น SR นี่ผมว่าสวยสุดในแก๊งนี้แล้วมั้งเนี่ยผมว่ามันแบบมันเท่มากอะแต่ละแบบในท่า pose อะไรพวกเนี้ย คือมึงแบบเป็น SSR ได้เลยจริงๆนะและใบต่อมาครับผมเป็นเดอิดาระ SSR เลยนะฮะนี่โอ้โหคือแบบ pose มันเท่มากๆครับผมแล้วก็แบบเอฟเฟกต์ แสงสีเสียงนี่คือแบบเอ้ยเสียงมาจากไหนวะ เอฟเฟกต์ แบบท่วงท่าแหละมันทำมาแบบสุดมากอะและ ใบสุดท้ายครับผมเป็นซูเนสึ HR HR SR HR นั่นแหละครับผม ซึ่งอันเนี้ย pose มันดีมากๆเลยครับผมแล้วก็แบบท่วงท่าอะไรของมันนี่คือแบบสุดมากครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EP นี้นะผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและรอบหน้า กูจะซื้อกล่องเนี้ยมาเปิดอีก เพราะว่าผมอยากจะเก็บการ์ดแบบ รูปเนี่ยให้มันครบอะอยากจะแบบให้มันเรียงกันสวยๆเลยครับผมแบบอยากจะทำให้มันได้อะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ